สวัสดีครับผมสวัสดีนานา เอฟ ซี ทุกท่านครับผมคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านมาหาปลาซิวครับผมเนาะมาดักปลาเล็กดูมั่งครับผมนี่ครับผมอุปกรณ์ที่ผมจะใช้ดักในคลิปนี้ครับผมก็เป็นขวดน้ำเนี่ยครับผม ทำมาเจ็ดลูกครับผม เหยื่อก็ได้ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ เป็นลำกับหัวอาหารปลาดุกครับผม คลองที่จะใส่ก็จะเป็นนี่แหละครับผมคลองใกล้ๆบ้าน น้ำขุ่นครับผมเมื่อคืนฝนตกเนาะ ยางผมไม่ได้เลยครับผมเมื่อคืนนี่เดี๋ยวต้องไปเก็บขายแล้วครับผมดักปลาซิวเสร็จนี่แหละเดี๋ยวต้องไป เดินเก็บขายแล้วครับผมนะครับผมคลอง น้ำก็ขุ่น เดี๋ยวมาลุ้นดูครับผมว่าจะมีตัวติดให้เราพอได้หมกไหมครับผมในคลิปนี้ ไปเดี๋ยวลงไปใส่ข้างล่างนี่เลยครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพรานหมีด้วยครับผม โอ้คือรกแท้ เดี๋ยวหาทางเข้ากันครับผม ตกมาซะเอาไม่ทันเลยครับยาง ล้นถ้วยล้นกระถางหยอดไม่ทันเลย ดักได้ป่ะทางนั้น ปลาซิวมีอยู่แล้วครับแต่ว่ามันจะติดให้เราหรือเปล่าท่านเองเพราะน้ำมันขุ่น เนี่ยเดี๋ยวดักตรงนี้แหละ หมามันเห็นผมมันวิ่งมาเห่า เฮ้ย ไปครับผมเดี๋ยวลงไปดักกัน ดำ มันจำไม่ได้ครับผม กรอกน้ำใส่สักหน่อยสักครึ่งขวดครับผม เอา เสร็จแล้วครับผมหลังแรก ไอ้ดำ นี่ครับผมเนาะ ไม่รู้จะติดที่เราหรือเปล่าพอได้หมกหรือเปล่าครับน้ำขุ่นเกิน ไปครับผมเดี๋ยวไปหลังต่อไปดู <laughs> ปลาซิวครับ บรรยากาศแรงเหมือนมันจะตกลงมาอีกครับฝน โอ้ เห็ดอะไรครับนี่ เต็มกอไผ่เลยครับ นี่ หูเพียบเลยครับผมไม่รู้ว่าเห็ดอะไรเนาะกินได้เปล่าไม่รู้ เนี่ยครับผม โอ้ลื่น แต่ตรงนี้สักลูกครับ ตรงนี้แหละอีกหนึ่งลูก กรอกน้ำก่อน นี่ครับผมเสร็จแล้วครับผม ดูครับผมดูแป๊บเดียวเองมันมาตอมแล้วครับผม นี่นี่นี่ ไม่รู้ว่าถ้ากล้องจะมองเห็นป่ะเนาะนู่นครับผม สังเกตใต้ขวดครับผมนะดำๆมาครับผม อุ้ยเป็นฝูงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จ ได้หมกอยู่มั้งนี่แบบนี้นี่ เดี๋ยวตัวใกล้ๆกันอีกสักลูกครับผมนี่ ดักครบทุกลูกแล้วครับผมเจ็ดลูกเนาะ เดี๋ยว ลองเดินไปดูไอ้ลูกที่ว่ามันมาตอมลูกที่สองนะครับผม ที่ผมถ่ายให้ดูทีแรกครับผมดูมันจะเข้าหรือยังเนาะ นี่กอข่อยล้มทั้งกอเลยครับนี่ อุ้ยมีตัวเข้าแล้วครับไอ้ลูกที่ว่ามันมาตอมมาครับผม นั่นครับ อุ้ยเข้าหลายตัวแล้วน่ะ นั่นน่ะ นั่นครับ เอาแล้วสิ เอาลูกนั้นก็ก็เข้าครับนะลูก อันนี้ผมดักเป็นลูกที่สาม นะมีตัวเหมือนกันครับนี่ เห็นนะคุณคุณคิดว่าแต่จะไม่เข้าครับผมเข้าเหมือนกัน เอาไว้นี่ก่อนครับผมเดี๋ยว ไปแคะยางก่อนเดี๋ยวแคะยางเสร็จเดี๋ยวมาเก็บทีเดียวเลยครับ พอได้หมกยุแบบนี้ครับ ไปครับผมเดี๋ยวมาลุ้นพร้อมๆกัน ไอ้ สี่ลูกที่เหลือเนาะสองลูกเนี่ยเข้าเข้าแล้วครับผมในอีกสี่ลูกที่เหลือ ดูว่าผมจะเข้ามากน้อยขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวไปแคะยางก่อนครับเดี๋ยวเจอกันตอน มากู้เลยครับผม เกือบเสร็จแล้วครับผม นี่อันที่โดนฝนเมื่อคืนครับนี่กรีดไว้ ตอนเย็นเนาะฝนตกใส่มาเว้ยฝนตกลงเมื่อคืนครับผม รอแต่มันอืดครับเดี๋ยวเดินเก็บเอาแต่ตามโคนเนี่ยนะครับผม แถวบ้านนานากันคนที่กรีดยางราคาเท่าไหร่ครับผมกรีดยางแถวบ้านผมยี่สิบหกบาทเนาะ บ้านนานาราคาเท่าไหร่กันครับผม ยางสี่มีดครับนี่ นู่นอีกตะเล็งหนึ่งนู่นตะเล็งหนึ่งครับผม สักสามตะเล็งครับผมเอาสักสามตะเล็งเนาะตรงไหนโดนฝนก็ ไม่แค่เอาหรอกครับผมกระถางก็เอาไว้งั้นเลยครับผมเอาไว้ให้มันอืดเอาไว้แค่รอบหน้า ก่อนใหญ่ๆครับ นี่ลูกพี่ผมนี่ <laughs> เดี๋ยวขายกี่อย่างเสร็จขอสักสามขวดนะวันเนี้ย แคะช้าครับนี่ อุ้ยอ้ายว่ายอยู่เนี่ยไม่เสร็จสักทีนี่ <laughs> จะพา นานา เอฟ ซี ไปดูปลาซิวแล้วนี่ ไปครับผมเหลืออีกเหลืออีกไม่เยอะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นปลาซิวพร้อมๆกันว่าจะติดให้เราสัก มากน้อยขนาดไหนครับผม เหลืออีกประมาณสักสเล้งหนึ่ง เร็วๆ <laughs> อืด มาครับผมเดี๋ยวมาลุ้นดูปลาซิวเราครับผม จะได้มากน้อยขนาดไหนครับ เอ กระบอกน้ำที่ใช้ดักเจ็ดลูกเดี๋ยวดูครับผมจะได้ขนาดไหนเนาะ นี่ยางอีกสวนหนึ่งนะครับผมนี่ อีกเจ้าหนึ่งไม่ใช่ของผมนะของคนอื่นเขา ของผมแคะเสร็จเรียบร้อยครับผม โลยี่สิบหกบาท เป็นยังไงเอ่ย พอได้หมกไหม โอ้เข้าอยู่ครับผม นั่นครับ หลายตัวอยู่นะ โอ้หอยเชอรี่ตัวเบ้อเร่อเลยครับผมมันได้กลิ่นล้ำมะเนี่ย ดูครับผมหอยเชอรี่เนาะสองตัว นี่ครับผม เข้าหลายตัวอยู่ เดี๋ยวเอาหอยออกก่อนครับ เดี๋ยวจะเอาไปดักไหลซะเลยนี่ โอ้ ถ้าเกิดติดขนาดนี้ทุกลูกนี่ก็โอ้ หมกหม้อหมกหม้อใหญ่ๆเลยครับนี่ <laughs> ดักไว้เจ็ดลูกครับผม เดี๋ยวนี้อีกลูกนึง ตั้งไว้ก่อน พอได้วิ่งไปซื้อต้นหอม กับผักชีลาวไหมมาหมกใส่ <laughs> โอ้นั่นก็ติดครับผม นั่น โอ้มีแต่ตัวใหญ่ลูกนี้ ปรากฏหน้าขึ้นครับผมไม่ได้ลองเอาเบ็ดมาตกปรากฏดู โอ้ตัวใหญ่ครับผมนี่ลูกนี้ เขาเรียกซิวอ้าว สองลูก ลูกนี้มีแต่ตัวใหญ่ครับผมนี่ซิวอ้าวเนาะ ลูกนี้ดักปุ๊บ ดักปุ๊บแล้วมันตอมเลยครับผมนี่ลูกนี้ นั่นนะลูกนั้นนะครับผมที่ดักเสร็จแล้วมันปลาซิวมาออ จะกินลำเลยครับผม ดูครับนี่เพียบ <laughs> เต็มเลยครับผม ดูครับผม โอ้มีแต่ตัวใหญ่ ติดทุกลูกแล้วครับผมสรุปไม่รู้ติดมากติดน้อยแหละ นั่นเห็นไหมครับผมนั่นนี่ตัวใหญ่ครับปลาซิว เดี๋ยวตั้งไว้ก่อน เออ ก็พอได้กินครับ ดูครับผม นี่ครับผมเห็ดอะไรไม่รู้ครับครับผมตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วเนาะ ที่ถ่ายให้ชมครับผมไม่รู้กินได้หรือเปล่านี่อยู่กับกอไผ่ครับนี่ เต็มเลยครับนี่ถ้าเกิดว่ากินได้นี่แกงได้หม้อใหญ่ๆเลยนะครับนี่ เนี่ยครับผมดอกใหญ่ๆ เหลืออีกสามกระบอกครับผมเหลืออีกสามลูกเนาะ สี่ลูกผ่านไป ดูครับผมแต่ละลูก เฮ้ย <laughs> ลูกที่ห้า เนี่ยปรากฏหน้าขึ้นนะแบบนี้ วันไหนว่างๆเลยจะลองเอาเบ็ดมาหย่อนดูครับผมเอาเหยื่อเหม็นมาลองตกดู โอ้ลูกที่ห้าก็ติดครับผมนู่นลูกที่หก นี่ลูกที่ห้าเนาะ นู่นลูกที่หกครับผม โอ้ลูกนี้ติดเยอะเหมือนกันครับผมเดี๋ยวเก็บลูกนี้ก่อน ดูดูเนี่ย นี่ ปลาขาวก็มีครับผมไม่ได้ติดแต่ปลาซิว ปลาขาวขี้ขมก็มี ต้องเดินดีๆครับผมลื่นเนาะ นี่ ลูกนี้ติดเยอะครับผม ดูครับแน่นเลยครับลูกนี้ แน่นกระบอก ไปครับผมเหลืออีกลูกหนึ่ง ลูกสุดท้ายลูกที่เจ็ดครับ ลูกที่เจ็ดครับผม นู่น ติดทุกลูกสรุป โอ้ได้หมกรู้แบบนี้ ติดไม่เยอะครับผมลูกนี้แต่ก็ถือว่าติด สิบกว่าตัว ตัวใหญ่ดีครับผมปลาซิวติดเกียนกุ้งครับผมมีกุ้งอยู่ตัวนึงนี่ ตายแล้วกุ้ง นี่ นี่ครับผมผลงานเนาะ ติดทุกลูกครับผม เดี๋ยวไปเท ดูทีที่บ้านครับผมนี่ เยอะเอาเรื่องอยู่ครับผม ดักทิ้งไว้ประมาณ เกือบสามชั่วโมงครับ ผมทันได้ล้างรถเลยครับผม เลอะน้ำขี้ยาง ไปครับผมเดี๋ยวไปเทดูที่บ้านเนาะนี่ ปลาซิวเรา มาครับผมเดี๋ยวมาเทปลาซิวรวมกันดูครับ ติดทุกลูกเลย ตัวสวยๆครับปลาซิวตัวใหญ่ดีเนาะ โน มีนานาเคยแนะนำมานะครับผมให้ผมใช้หัวอาหารไอ้ หัวอาหารไก่ครับผม พอดี ไม่ได้ออกไปซื้อมาครับผมเลยมีลำอยู่ ลำที่ตกปลาตั้งแต่ชุดนู้นนะครับผมมันเหลือนะผมก็เลยเอามาดัก แต่พอได้กินครับผมมันก็เข้าเหมือนกันแหละครับผม อันนี้ปลาหมัด ปลาหมัดไม่เอาครับผมนี่เอาไหนอะ นี่ปลาหมัดครับผม ทิ้งไป เอาแต่ปลาซิว ตัวใหญ่ๆ เจ็ดขวด ขวดเนี่ยครับผมติดเยอะกว่าเขาแน่นเลย นี่ครับ นี่ หมกหม้อใหญ่เลยนะครับนี่ นี่ครับผมเดี๋ยวล้างก่อน หมาเห่าเด็กนักเรียนครับผมนักเรียนเลิกเรียนเนาะ กุ้งก็เข้านะครับผมนี่ เดี๋ยวต้องออกไปซื้อ ต้นหอมแล้วก็ผักชีลาวครับผมมาหมกใส่เนาะ บ้านนานาท่านใดมีปลาซิว ในร่องคลองมีปลาซิวเยอะๆลองเอาไปดักดูได้ครับผมเนาะขวดก็ทำง่ายๆครับผมเนาะสำหรับมือใหม่เผื่อที่เผื่ออาจจะยังไม่เคยเห็นครับผมนี่อุปกรณ์ง่ายๆครับผมเจาะแล้วก็รูทางเข้ามันเท่านั้นเองครับผมเอาลำใส่ ติดครับผม บางคน หมก เอ บางคนก็เอาขี้ออกบางคนก็ไม่เอาขี้ออกครับผมนะครับผมแต่ส่วนตัวผมผมชอบแบบอย่างนี้เลยครับผมแบบไม่เอาขี้ออกเลยครับผมล้างทำความสะอาดประมาณนี้แหละครับผม แล้วก็หมกทั้งตัวอย่างนี้เลยครับ มือบีบๆเกล็ดออกซะหน่อย นี่ครับผมปาล์มสุดมันเอาเกล็ดออกง่ายครับผมเอาเล็บขูดๆก็ออกแล้วนี่ บางคนก็ชอบหมกหม้อบางคนก็ชอบหมกใบตองครับผม แต่วันนี้ผมจะหมกหม้อกินครับผม หมกง่ายๆครับปลาซิวเนาะ ท่านไหนที่ทำไม่เป็นก็ Google เลยครับผม search ก็ไปดูเลยครับผม ข่าตะไคร้ พริกโขกพอหยาบๆครับผมไม่ต้องให้มันละเอียดเนาะต้นหอม ผักชีลาวผักชีไทย แล้วก็ใบตู่ครับผมใส่เนาะใส่น้ำปลาร้าซะหน่อย นี่ครับผมประมาณนี้เนาะ ตัวมันใสดีครับผมปลามันสด ยังไม่ตายเลยนะครับนี่ ซิวอ้าวดูครับผมตัวใสๆ ไปครับผมคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้เลยครับผมเนาะเดี๋ยวผมไปหาซื้อพวกต้นหอมผักชีครับผมเดี๋ยวผมจะ หมกหม้อกินเย็นนี้ครับผมเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลากันเท่านี้เลยครับสวัสดีครับผม